อ่ะเดี๋ยววันนี้น้าเล็กพา เอฟ ซี มาสอยลูกหว้ากันนะนี่ เอฟ ซี ทีมงาน เอเตะตะกร้อเรานะมาดูว่าจะได้กันหรือเปล่า
นี่ไงท่านเนี่ยเนี่ย
เอาให้สอยมาเยอะๆเลยไม่ต้องเนี้ยเอาให้มันร่วงลงมา เดี๋ยวจะดูว่าจะได้กินไหม
อ่า อ่า อ่าเดี๋ยวผมดูให้ดู
อ่านี่นี่นี่เทือนมีวิธีนะ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
อ่า
เนี่ย
เดี๋ยวนะทีนี้นะ
นี่นี่ โอ้โหเอานะมีการเลื่อยเลยฮะเนี่ยนี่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 
อ๋อเป็นเก่งเลยเหรอ
เออเอาเลยเอาเลยมาโชว์หน่อยสิ อ่า มา
เนี่ยนะ
เนี่ย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยววันนี้เราจะมา สอนภาษาเขมรวลคำนะ
อ่าซีปริง
เออนี่เขาเรียกว่า
ซีปริง
ซีปริงก็คือมากินลูกว่าใช่ไหมอ่าอ่า คำว่าลูกว่านี่คือปริงนะเออ
สี่ถวาย
เออนี่นี่นี่เนี่ยแล้วสอยแล้วสอยแล้วนี่กำลังเลื่อยแล้วฮะเนี่ยเลื่อยกิ่งเนี่ย
จะได้กิน
นี่ได้พวงใหญ่นะ เนี่ยวันนี้โอ้โหล่วงแล้วครับ นี่ไม่ยอมรับเลย แน่ เฮียจอร์ดเฮียจอร์ดไม่ยอมรับเลย เนี่ยดูเฉยๆเนี่ย
มัวจะดูไอ้นู่นอยู่
อ่าคอย เนี่ย
อันนี้เอาป้อม นี่นี่
โอ้โหลูกว่าล่วงกันน่าดูเลย เนี่ย ว่าภาษาเขมรก็จะเรียกว่าปริงนะฮะ ถ้าต้นว่าเนี่ยก็เรียกว่าเดิมปริงเดิมหมายถึงว่าต้นนะ อืมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นลูกว่าสุกอ่าลูกว่าเราจะเรียกว่า ตุมปริง นะ อ่าเนี่ยเนี่ยเจ้าของภาษาเขาอยู่ตรงนี้นะ เอ่อสุเทือนเนี่ยฮะเนี่ย
อืม
เป็นไงฮะรสชาติเป็นไง
เป็นไง
เออจะงันจะงันแปลว่าอร่อยนะครับ นี่
เกือบทมเกือบทม
แซ่บ อ่าเกลือบทมแปลว่าเม็ดใหญ่เออนี่นะเล็กนี่พอได้พอได้ใช่ไหม
เออ บานบุญแผล
อ่าบนแพรก็คือได้สี่ลูกนี่
อ่า
นี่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 ฮะ
อืม
เนี่ย เนี่ยมารู้จักภาษาเขมรเป็นไง
อืม
อร่อยอร่อยอ่ะ
อร่อยอร่อยจะไงจะไงจะไง
อ่าจะงันเออ
จะไงจะนับจะนับ
เออจะงันจะนับแปลว่า
อืม
อร่อยมากๆเอ
อืม
อ เออแล้วถ้ามันหวานน่ะ
แอม
อ่าหวานไปแอมถ้ามันเปรี้ยวล่ะ
แอม อ่าจัด
เอะ
เอ๊ะ
ไม่มันเมเต
มันเป็นเต้
เออ
อย่า
อ่า
ไอ้
อ่าอ่าอ่า
ไอ้มันจัดมันจัดเด้เนี่ย จูจู
เออมันจู
มันจูไม่ใช่ชั่วนะ
เออ เออจูจูจอจานสระอูนี่จูแปลว่าเปรี้ยวนะอืม
อืม
เนี่ยฮะวันนี้ได้ภาษาเขมรหลายคำเลยนี่ นี่ฮะได้ฮะ
เกือบทมทมแพรทมทม
อ่า อ่าเกลือบทมทมไปว่าเม็ดใหญ่ๆลูกใหญ่ๆเลยนี่นะฮะเนี่ย
อืมอืม อืม
เนี่ยภาษาเขมรวันละคำนะ
วันละคำอืม
แต่วันนี้ได้เยอะแยะเลยนะใน <laughs> สุเทือนนะมาจากศรีสะเกษ กั้นเองครับเนี่ยศรีสะเกษกั้นเองนะศรีสะเกษนี่มีหลายภาษานะมีทั้ง ไทยลาวสวยเขมรนะ
เยอะ
ภาษาจีนภาษาเจ๊กมีได้หมดทุกภาษาฮะนะ นี่
นี่
เนี่ยถือว่าสุดยอดเลยฮะ
ยอดเลย
อร่อยอร่อยวันนี้อืมเดี๋ยวนาเล็กต้องชิมบ้างนะ อ่ะนี่ลูกใหญ่ๆเลยหรือว่าภาษาเขมรเรียกว่าเกลือบทมทมนะนี่ เนี่ย เกลือบทมทมนะ เรียกว่า
รบทมทม
ตุมปริงฮะตุมปริงว่าไอ้ลูกว่านะ
ไปเรื่อยเดิมเรื่อยเดิม
อืม
เมื่อกี้โยปริงตัวกระมม
อ่าเอาปริงไปไอ้อ้อยกระมมไปว่า เอาลูกว่าไปให้สาวเออแหมเนี่ย
อืม
เนี่ยแต่ย่า
อืม
อืม ออกเปรี้ยวๆนิดนึงอร่อยอร่อย
อืม
อืม ว่า ปะแอมแตกแล้วก็
อืม
จูนแตก
อืม
อ่าก็ มันอย่างละนิดอย่างละนิด
ไอ้กระมมพองไม่ใช่กระมมพอง
อืม
ว่า
อือหือ อร่อยฮะ อืม
อืม
เนี่ยใช้ได้เลยสุดยอดสุดยอดอือต้องขอบคุณ คนที่สื่อภาษาให้หลากหลายภาษาเนี่ยเรามาเรียนรู้กันเห็นไหมฮะสุดยอดเลยนี่คือสุดเทือนนะ นักตะกร้อทีมเดียวกับผมเนี่ย <laughs> น้องป้อมก็เป็นไงรสชาติโอเคไหม อร่อยนี่แลบลิ้นดูให้รู้ว่า <laughs> กินแล้วต้องลิ้นแบบม่วงๆเนี่ยนะ เนี่ย วันนี้ เฮียจอร์ดเราเนี่ยเนี่ยเจ้าของ ร้านอะไรนะร้านก๋วยเตี๋ยว
ครับ
อ่าร้านก๋วยเตี๋ยวที่
ข้าวมันไก่
อ่าข้าวมันไก่นะ
ชื่ออะไรนะก๋วยเตี๋ยวละ
ชื่อร้านอะไร
ก๋วยจั๊บหม้อดิน
ฮะ
ก๋วยจั๊บหม้อดิน
ก๋วยจั๊บหมอดินไม่หม้อดินนะ มาที่สัตหีบต้องแวะเลยฮะก๋วยจั๊บหม้อดินเนี่ย เนี่ยวันนี้นะเล็กโฆษณาให้เต็มที่เลยนะเนี่ย
แล้วบอกมาจากรายการน้าเล็กลดให้
โอ้มาจากรายการน้าเล็กบอกลดให้พิเศษเลยฮะก๋วยจั๊บหม้อดินร้านอยู่ตรงไหนเอ่ย
ลดให้สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ ตลาดกมสิบเนี่ย
อ่าตลาดกมสิบก๋วยจั๊บหม้อดินนะลองไปถามดู
ใต้ต้นมะขาม
ร้าน อ๋ออยู่ใต้ต้นมะขาม
ใต้ต้นมะขาม ทุกวันนะครับ
ร่มไม้
ทุกวันเนอะ
อืม
เออ
อืม
เปิดทุกวัน
ร่มไม้ อ่า
อ่าเปิดทุกวันฮะตั้งแต่เวลา
เจ็ดถึงสิบห้า
โอ้ เจ็ดโมงเช้าถึง
ข้างๆ
บ่ายสาม
บ่ายสามโมงนะเนี่ยร้าน
ไม่ต้องห่วงที่จอดรถ
ทำไมทำไม
เออมีที่จอดมีที่จอดรถเป็นร้อยคัน
อ๋อที่ <laughs> ที่จอดรถอยู่ติดกับที่จอดรถว่างั้นเถอะเออเออเออ
หายากมากไม่ใช่ไม่ใช่หายากหาที่จอดรถยากมากแต่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงเลย
เออนี่แหละ
มาได้เป็นร้อยคัน
เออจอดได้เป็นร้อยคันนะร้านนี้เขาถือว่าเด็ดเลยฮะนะเพราะฉะนั้นอยู่ที่จอดรถของเออติดกับที่จอดรถของอ่าตลาด เอ่อกมสิบฮะนะ
บอกก็ด้วยขายมายี่สิบห้าปีแล้ว
อ๋อนี่ค่ะเดี๋ยวน้าเล็กจะพาไปชิมนะคอยดูนะเดี๋ยวน้าเล็กจะพาไปชิมร้านนี้ นะ เดินมาแล้วมาเจอมะม่วงสุกเลย
ก็
<laughs> เลยสอยมาเนี่ยเอ้าบอกเป็นภาษาทางไอ้ทางอีสานเนี่ย
อันนี้กระทากระทาแพรสวาย
แพรสวายนะ
อ่า สวายเป็นเอ็นเอภาษา มันมันสวายมันมีมันหลายพันแต่ไม่แน่ใจว่ามันไม่ได้พันอะไรไม่รู้นะเออ
เออก็รู้กันแต่ว่ามะม่วงกันแล้วกันอ่ะ
เออเอามะม่วงแล้วกันเอาเป็นสวายไปก่อนนะ
อ่าสวายมะม่วง
เออ อันนี้คือสวายตุ้ม
อ่าสวายตูมคือ
สวายตุ้มอ่าสวายตุ้มนี้อ่าอะไรนะมะม่วงสุกนะ
มะม่วงสุกอ่าสวายตูมมะม่วงสุก
เออ สวายตุ้มเออ อ่าก็
ถ้า
ก็อย่างนั้นก็จำมือก็ไอ รสชาติมันก็จะง่ายอยู่นะนะ
เอ่อรสชาติบอกจังงันก็คืออร่อยนะ
อร่อยอร่อยอร่อย
นี่เนี่ย
อ่า
<laughs> อ่า
<laughs> เอ อ
อืม
แต่ถ้าบอกว่ากินมะม่วงเอากินมะม่วง
เออ ก็ซีสวาย
ซีสวายอ่า
เออซีซีซีสวายซีก็แปลว่ากินเออซีสวายก็เออ
ซีแปลว่ากิน อ่า แต่ถ้าเกิดว่าพูดแบบแบบเป็นภาษาที่มันเป็นทางการนิดนึงเขาเรียกว่าโฮปใช่ไหม
อ่า อ่าโฮปโฮปมันก็โฮปมันก็มันก็ก็
อ่าโฮปสวาย คือทานทานมะม่วงเป็นภาษาที่แบบดูดีๆอ่ะ
ทานอ่า เออ อะไรฮะ
อืม
โฮปสวายครับโฮป
เออเนี่ยนะเนี่ยวันนี้พามาเรียนรู้ภาษากับ
อ่า
<laughs> ว่าสุเทือนนะเราได้
สี่สวาย
หลากหลายภาษาเลยนะ
อ่าอ่าอ่า
รู้จักทั้งลูกของลูกว่าแล้วก็ลูกมะม่วงอืมอ่ะผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณสุเทือนมากๆเลยครับผมสวัสดีคร
อืม อืมโอเค สวัสดีครัับอืม
บ